ห้องเรียนดนตรีออนไลน์ by ครูบงกช เรื่องโน้ตดนตรีสากล โน้ตดนตรีสากล มีหน้าตาอย่างไร โน้ตตัวกลมมีหน้าตาเป็นแบบนี้ และมีค่าความยาวเสียงเท่ากับ 4 ค่ะ โน้ตตัวขาวมีหน้าตาอย่างนี้ มีค่าความยาวเสียงเท่ากับ 2 โน้ตตัวดำหน้าตาเป็นแบบนี้ มีค่าความยาวเสียงเท่ากับ 1 และโน้ตตัวเขบ็ต1ชั้นจะมีหน้าตาแบบนี้ มีค่าความยาวเสียงเท่ากับครึ่งเสียงค่ะ บรรทัด5เส้น หน้าตาเป็นอย่างไร หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะนักเรียน สิ่งที่ต้องเขียนไว้หน้าบรรทัด5เส้นก็คือ กุญแจซอนนั่นเองค่ะ ตำแหน่งของตัวโน้ตบนบรรทัด5เส้น วิธีจำตำแหน่งของตัวโน้ตที่บันทึกอยู่บนบรรทัด5เส้นแบบง่ายๆ ก็คือเราต้องมาฝึกร้องเพลงตัวโน้ตกันค่ะ นักเรียนไปร้องเพลงตามคุณครูเลยค่ะ
โด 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 ตัวโดมันอยู่ตรงไหนรู้บ้างไหมช่วยบอกที อยู่คาบเส้นน้อยนะสิ อยู่คาบเส้นน้อยนะสิ อยู่ตรงนี้อ๋อดีจังเลยต่อไปตัวเร เร เร ตัวเรมันอยู่ตรงไหน รู้บ้างไหมช่วยบอกที อยู่ใต้เส้นหนึ่งนะสิ อยู่ใต้เส้นหนึ่งนะสิ อยู่ตรงนี้อ๋อดีจังเลยต่อไปตัวมี มี มี ตัวมีมันอยู่ตรงไหน รู้บ้างไหม ช่วยบอกที อยู่คาบเส้นหนึ่งนะสิ อยู่คาบเส้นหนึ่งนะสิ อยู่ตรงนี้อ๋อดีจังเลยต่อไปตัวฟา ฟา ฟา ตัวฟามันอยู่ตรงไหนรู้บ้างไหม ช่วยบอกที อยู่ใต้เส้นสองนะสิ อยู่ใต้เส้นสองนะสิ อยู่ตรงนี้อ๋อดีจังเลยต่อไป ตัวซอนซอนซอน ตัวซอนมันอยู่ตรงไหน รู้บ้างไหม ช่วยบอกที อยู่คาบเส้นสองนะสิ อยู่คาบเส้นสองนะสิ อยู่ตรงนี้อ๋อดีจังเลยต่อไปตัวลาลาลา ตัวลามันอยู่ตรงไหน รู้บ้างไหม ช่วยบอกที อยู่ใต้เส้นสามนะสิ อยู่ใต้เส้นสามนะสิ อยู่ตรงนี้อ๋อดีจังเลยต่อไปตัวที ที ที ตัวทีมันอยู่ตรงไหน รู้บ้างไหม ช่วยบอกที อยู่คาบเส้นสามนะสิ อยู่คาบเส้นสามนะสิ อยู่ตรงนี้อ๋อดีจังเลย บ๊ายบาย
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ วันนี้เด็กๆสนุกสนานกันหรือเปล่า อย่าลืมนะคะ เด็กๆฝึกร้องเพลงไปด้วยค่ะ เด็กๆจะได้จำตำแหน่งของตัวโน้ตบนบรรทัด 5 เส้นได้นะคะ วันนี้ห้องเรียนดนตรีออนไลน์ by ครูบงกชสวัสดีค่ะ